โอ้ยโอ้ยเจ็บ
จะแมนมันมึนแห่งโตฮะ
ไม่ไลฟ์ด้วยโอ้ยเจ็บโอ้โห
ตี
นี่ถ่าย
ตีมันเนี่ยคุยกับบ้าน
เจ็บ เจ็บ
<laughs> สีเทาไม่กล้า เหมือนลูกแมวนะโฟร์ทแม่ใช้ความรุนแรงกับโฟร์ทมา
เขาทำเขาด่าแม่แน่ในทวิตเตอร์ด่าไปเลย
เอาด่าก็ด่าดิ
แม่ทำความรุนแรงกับเด็กลูก
โอ้ อ่ะด่าก็ด่าไปสิฉันไม่ใช่ดาราจะด่าอะไรก็ด่าเลย
เจ็บหัว เจ็บเลยนะ
ปาบเขาให้เห็นไหมพี่มิกชอบเห็นไหมพี่มิกขำเนี่ย โดนไปหนึ่งทีเดี๋ยวสีผมหนีหมดเลย
ดู ถ้าคอมเมนต์บอกว่าเห็นด้วยนี่คือสนับสนุนความรุนแรงอันเนี่ย โคตรเจ็บหัวเลย
อะไรฉันตีเบาๆเองฉันแสดงหนัง
โอ้โหตีเบาๆอะไรเจ็บหัวจะตาย
เมื่อกี้ใช้ stand-in เธอรู้ว่าฉัน stand-in ฉันใส่ฟองน้ำในมือเมื่อกี้เป็น stand-in
แฟนเอ็นอะไรล่ะ โอ้โหมั่วซั่ว
เว้ยไม่ได้ตีแรงเลย
ตีมั่วซั่ว
เสียงอะไรเอ้ยหนู อีม่วงอยู่ข้างในมาไหม เสียงอะไรอ่ะ อีม่วงอยู่ไหน อ่ะพูดสิโฟร์ทอย่าอ้าปากหวอเลย เร็วๆอ่ะฝากงานแหละอ่ะฝากงานอ่ะพูดดีๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้เข้าภาคปกติแล้วนะเมื่อกี้อาจจะรวนนิดหน่อยเพราะว่าปรับฟิลเตอร์ไม่ตรงกับ feeling อารมณ์ไง เข้าใจไหมเมื่อกี้ สีฟิลเตอร์ มันไม่เข้ากับ <laughs> อันนี้สีฟิลเตอร์มันเริ่มได้แล้วโอเคอยู่ในสถานการณ์ปกติอ่ะโอเค อ่ะพูดสิพูดสิ
พูดอะไร
พูด
เจ็บหัว
เอาเขาทำไมส่งลูกกีวีให้โฟร์อะโฟร์แม่ไม่เข้าใจคืออะไรกีวีอ่ะ มันคืออะไรโฟร์ไปกินกีวีแล้วช่วงเนี้ย
ไลฟ์แบบเจ็บหัว
<laughs> ร้องไห้เลยไว้น้ำตาสิงอีกเลยบัดเนี้ยเอ้า สีเหลืองเหมือนเดิมเพิ่นว่าเอ้า แม่ตีโฟร์แรงเกินน่ะเห็นไหมล่ะมาแล้วเนี่ยพวก FC เข้าข้างอ่ะเนี่ยอารมณ์โจมตีฉันแล้วเนี่ย
โจมตีเลยเจ็บหัว
โจ
สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ในบ้าน ไปเลยทุกคน แม่ผมก็ด่าได้ไปเลย
เออ
สนับสนุนความ
เอา
เจ็บหัว
วันก่อนยังให้สัมภาษณ์อยู่เลยว่าอย่าด่าแม่ตอนนี้บอกว่ามาด่าแม่
ด่าไปเลยก็ทำผิดก็ต้องด่า
เอา
ด่าไปเลย
<laughs> ทำผิดอะไรอ่ะ
เจ็บหัว
ทำผิดอะไรฉันแม่เห็นอยู่ในหนังบู๊เขาก็ตีกันนะหนังบู๊อ่ะเขาก็ตีกันนะเออเนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหยิกเงี้ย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 
โดน แน่แม่โดนแน่
เนี่ย มันเกลียดสู <laughs> มันเกลียดคือเด็กหน่อยเนี่ย เรียกตบเถอะเมื่อกี้ <laughs>
เตรียมไว้เลยใครสนับสนุนน่ะเขียนเพิ่มอ่ะโดนด่าไปด้วย
คุณสามารถสร้างหัวใจ พี่โฟร์เจอโปรเกรสยัง เร็วๆตอบสิ เร็วๆ
ไม่ร้ายแล้วเจ็บหัว
เออวันนี้โฟนมากินอันนี้นะกับแม่ กินอะไรรู้ไหมขนมจีน ขนมจีนแกงอันนั้น เดี๋ยวกำลังสั่งแกงมาอยู่ อ่ะง้ออ่ะง้ออ่ะง้อเร็ว ง้อคืนดีเร็วเร็ว อ่ะง้อเฮ้ย เออ นี่ไง วันเนี้ย สีอะไรอะโฟส กุดจังวะ โฟสนี่คือตัดลงอีกเหรอ เห็นไหมมือ เห็นมือไหม เห็นสีมือไหม เห็นสีมือปะ เห็นสีมือไหม เห็นสีมือปะเนี่ย เห็นสีมือไหมว่าทำไมสีเดียวกันกับแม่เลยทำไมใจตรงกันเลย โฟร์ดูดิ สีเดียวกันเลย แค่ของเธอม่วงหน่อย ดูสิ รักแม่ครับ เห็นไหมมีแต่คนรักแม่ เห็นไหมเห็นไหมโฟร์แสดงว่ามีแต่คนเกลียดเธอ โฟร์อะไร อะไรเดี๋ยวดูเล็บดูเล็บ เนี่ยเดี๋ยว มันง่วงนอนแล้วนั่นแหละไปนอนไป ไปนอนไป เนี่ยอ่ะไป ตาแดงแล้วเนี่ย ไป เนี่ยอ่ะเร็วๆถามมาอ่ะ ไปแล้ว
ไม่
โอ้โห น้องงอนแล้วเห็นปะ ยายปุ๋ยง้อใหญ่แล้ว โอ้ยยายปุ๋ยง้อใหญ่แล้ว เออพี่ต้องอยู่ไหนเนี่ย หนูโฟสงอนตุ๊บป่องแล้วนะ เห็นไหมงอนแล้วเนี่ยงอนแล้วเนี่ยเอามาสิมาสิ เฮ้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะนวดให้อ่ะ เฮ้ยทำไมพักนี้อันผอมลงวะฮะทำไมพักนี้ผอมลงวะ ดูดิ เฮ้ย หน้าเธอทำไมมันเล็กจังวะ เอาสู โฟสทำไมผมยาวเร็วจัง ย้อมถึงหนังหัวเลยเนี่ย โอ้ยขวัญ หัว ดู โอ้ บักหลาคำแพง เอา ผอมจริงกางเกงหลวมหมดแล้วนะ เออหุ่น น่ารักมากเลย เห็นแต่หัวก็ยังว่าน่ารัก เอาโฟ เฮ้ยหลับจริงเว้ย เว้ย
อืม
มันหลับแล้วปิดไลฟ์ก่อนนะ
ไม่ได้ ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่น นั่น นั่น
อย่า
ตีเลย โอ้ยโฟส โฟส ช่วย โฟร์ดูโฟร์ตีแม่ดูโฟร์มันเจ็บนะกูตบโบ๊กทีนึง
โอ้โหก็เจ็บเหมือนกันนะเจ็บหัวมันเจ็บกว่าเยอะเลย
เธอตีฉันแรงนะโฟร์
โอ้ แม่แหละตีพวกก่อน
โฟร์ตีแรงดูดิเนี่ย
แม่นั่นแหละ
โฟร์ตีแม่แรงเนี่ยเห็นไหม
ด่าเลยชาวเน็ตด่าแม่ไปเลยด่าไปเลย
เห็นไหมโฟร์ออฟหัวร้อนเนี่ยหนูอยากสูงเลยลูกอย่าตีแม่เห็นไหมเห็นไหมเขาบอก
ด่าไปเลย โอ้โหแล้วแม่ตีหัวเนี่ยไม่บาปเลย
เห็นไหม
ทำร้ายลูกเนี่ยที่ให้กำเนิดมาเนี่ยไม่บาปเลย
เห็นไหม พูดลูกให้กำเนิดคืออะไรอ่ะลูกจะมาให้กำเนิดอะไรอ่ะ
โอ้โถเอ้ย เอาแม่ให้กำเนิดลูกมาแล้วก็ตีลูกตัวเองไงมีไหมล่ะ
อ้าวก็ตีสิทำไมอ่ะ
เอาก็อยู่ดีๆก็
ไม่ตีมันก็ดื้อสิ
มันดื้ออะไรก็อยู่เฉยๆก็ตีหัวบ้าป่ะเนี่ย
เออก็มันดื้อไง
โอ้โหอยู่เฉยๆแล้วป้องหัวไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ แล้วทีเพื่อนตบหัวล่ะ
เพื่อนตบหัวก็ตบมันคืนเลย
อ้าวเธอจะไม่เห็นเธอตบคืนเลย
อาจจะตบแม่คือทำไม
ไม่เห็นตบมันคืนเลยเพื่อนเธออ่ะ
โอ้
อย่าฟ้าวตีกันสู อ้าวพี่ต้องเป็นลาวตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นภาษาลาวตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เฮ้ย
มาดิงัดข้อกันมาใครชนะตีสองทีเอาปะล่ะ มาดิ
ไม่ใครก็คอต้องโชว์เหนียง
โชว์เหนียง
อ่ะมา
เอาดิ
ใครแพ้โชว์เหนียง
แม่เอาสองมือนะเพราะว่าฝนไปเล่นกล้ามเอาดิเอาดิ
เฮ้ยอย่าโกงดิ
อ้าวก็จะเอาสองมือไง
เอาก็แม่น้ำหนักโฟเยอะกว่าโฟสอ่ะ
ไม่เกี่ยว
แม่ว่ากิโลอ่ะแม่กิโลอ่ะกิโลอ่ะกิโลเออกิโล
มวลกล้ามเนื้อผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันไม่เกี่ยว 60
เออโฟส60
ก็เท่ากันนะพี่ตรงไหนอ่ะเนี่ยรุ่นเดียวกันเลยเอาดิมา
มา ก็แม่แขนใหญ่กว่าอ่ะดูแขนเนี่ย
อ่ะดูดิอ่ะ
อ่ะดูอ่ะแขนใหญ่
ดูดิเอาดู
แขนใหญ่กว่ากันอ่ะ
อ่ะดูสิ
เออเอาเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยเจ็บ
เห็นไหมเห็นไหม ไอไลแฮร์ เออ โหด อุ้ยเขาเห็นหมดแล้วเหนียงแม่นะเขาไม่สนใจหรอกเขารู้เขาบอกสวย
สวยเลยเลย
เข้าใจไหม เห็นไหมเนี่ยอ่ะ อยากตีลูกเดี๋ยวสวย ไปปะโทรหาพี่ตาอูดิพี่ตา
ไปแล้ว
เร็วโทรหาพี่ตาอูก่อน
ไม่เอาไปแล้ว
โทรหาพี่ตาอูก่อน
ออกไปจะโรยคนเดียวจะพูดคนเดียว
เร็วๆโทรหาพี่ตาอูเร็วๆเดี๋ยวแม่จะโทรหาพี่ตาอูก่อน
โอ้หา
เดี๋ยวจะบอกพี่ตาอู ตาอู เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวไปโดนอันนั้นเร็วๆเดี๋ยวจะโทรหาพี่ตาอูก่อน
ไม่ ไม่ ไม่เฮ้ย
นี่ได้แล้ว ต้าอูอยู่ไหนลูก ต้าอูเห็นโฟนไลน์ปะ
ไปแล้ว
เร็วๆ
ไม่เอา